สอนทุกคนให้ออกตัวนะครับผมในสนามอย่างเดียวนะครับผม โอ้ย
รอบนี้ใครจะชนะ ก็นี่นะ
สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง เรสซิ่ง บอย นะครับวันนี้ก็อยู่กันที่ชลประทานเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็จะมา ทำคลิปนะครับช่วงนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับหลังจากออกมาจากกักตัวก็ วันนี้ก็ออกมาได้ 2-3 วันแล้วครับผมโอ้โหเหมือนติดคุกเลย ก็ วันนี้
Okay.
ก็นี่ครับมาดูครับมาดู นี่ครับ นี่
โอ้โหมองไม่เห็น
เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น ได้แล้ว
นี่ ก็ผมคิดไว้แล้วนะครับว่าถ้าซื้อโทรศัพท์เสร็จก็จะมาเก็บน้องเงินนะครับทีนี้เอาเรื่องของวันนี้ก่อนแต่วันนี้ผมจะพามา สอนทุกคนให้ออกตัวนะครับผมในสนามอย่างเดียวนะครับผมแต่ตรงนี้มันไม่มีบ้านคนนะครับบริเวณนี้
Okay.
ก็เลยมาถือโอกาสนี้นะครับสอนทุกคนออกตัวนะครับตามในสนามเวลาเกมครับอะไรแบบนี้ก็ ใช้ได้หมดนะครับผม เดี๋ยวให้น้องเด็กออยดูเลยครับไปครับ นะครับอันดับแรกก็สตาร์ทเครื่องก่อนโอ้ไม่ใช่ <laughs> เล่นไปได้ อันดับแรกนะครับก็ให้น้องๆนะครับ ขยับมาที่จุดเบาะเลยนะครับผม ขยับมาที่จุดเบาะแล้วก็กดหน้าไว้นะครับอย่าให้หน้ามันลอยแล้วก็เร่งหารอบ โอ้ย นั่นครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับผม ก็ก่อนที่จะออกให้ตัดนะครับผมตัดเพื่อหารอบนะครับก็หา โอ้โหยกล้อมาแล้ว ต่อตัวอย่างนี้นะครับผมก็จะได้เปรียบนะครับผมเพราะว่า เราออกเต็มนะครับผมออกเต็มแล้วก็รอบมันจะมาไวครับ โอ้โหยกมาแล้ว ชิดชิด ท่อของผมนะครับทุกคนมันทะลุเลยนะครับผมให้ทุกคนคอมเมนต์มานะครับบอกผมว่าจะให้ผมใส่ท่ออะไรดีครับ ให้น้องเด็บเป็นตากล้อง
นี่จังหวะนี้พี่น้องมีศึกกันแล้ว เป็นไงครับโดนเด็กท้าเป็นไง
ก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับน้องๆ
นี่โอ้โหเดี๋ยว น้องครับนี่น้องไหมน้อง ดูนักพี่เป็นนุ่ยหน่อยได้ไหมครับ โอเคนี่ ครับเด็กอัดครับนะโอ้โหหยอกหยอก เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะเฮ้ย น้องนี่น้องนี่น้องนี่ เออ แล้วมันเอาเรื่องว่ะ ไปแล้ว โอ้โห ไม่เห็น ก็พี่มันไม่ไหวอ่ะ ไปไงครับบักบอ นี่ครับผมก็สตุนเหลือเกินไม่ได้ล้าง มันเอาด้วยแหละไอเนี่ยมันเอาด้วย นี่ดูขาครับดูขาครับ ใครจะมา ก็บอกนะอาชีพกี่ครับผม นี่เดี๋ยวมาขาวเราดูเลขกับของบักซิม บักซิมตรงรำอ่ะ มันเท่านี้นะ มันมาแล้ว โอ้โห เดินออกหมดเลย นี่ มันเอาเรื่องวะเฮ้ยนี่มาขาว โอ้ โหเย็ดเคบักซิมไม่ไหวว่ะรอบนี้ <laughs> มันไม่มีด้วย น้ำมันก็จะหมดแล้วจะได้ดุนไหมเนี่ย ก็นี่นะครับ17ได้ใกล้ขอเลี้ยงซ้ายมาผมเองไอ้ให้เหยาะเล่นเหยาะเล่น เฮ้ยเอาไปไหนอะ เฮ้ยมันขโมยรถผมมาแล้ววะ ไปไหนวะ เฮ้ยมึงไปไหนอะ เฮ้ยบักปอมันเอาเรื่องเหรอ น้องหลีกหน่อยน้อง โอ้โห รอบนี้ใครจะชนะ ก็นี่นะไม่รู้สิกันเขา เฮ้ยแล้วมันทำอะไรวะ เฮ้ยบักซิมมาไหวไหมวะ ไม่ไหววะกาก คลิปหาย
นะครับผมก็คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับผมที่ไปแบบว่าเชงรถ แล้วก็ออกตัวในสนาม ก็ทำหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับผมก็ คลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอ้อลืม ใครคิดว่านะครับท่อสำนักไหนดีดังแล้วก็ วิ่งนะครับ แนะนำมาให้ผมหน่อยครับผมเดี๋ยวผมไปจัดให้มาเลยครับ
เป็นท่อเวฟ125
ท่อเวฟ125ไอ้ทรงเวฟ125แต่แปลงใส่เวฟ100นะครับผม
แปลงใส่เวฟร้อย
ก็ลูกนี้มาดู ลูกนี้ก็เป็นคอ30นะครับ ก็มันได้เป็นมันทะลุนะครับสนิมกิน แล้วก็ตรงนี้มันจะรั่ว คอตรงนี้จะรั่ว
เนี่ยจะเห็นดำๆอยู่
ก็จะประมาณนี้นะครับต้องเก็บอีกเยอะน้องมีเงินอ่ะ ก็ นี่ พักเท้านี่ก็อิตาลีเทครับนี่ หมุนได้ครับ <laughs> ไม่ต้องห่วง ยังต้องเก็บอีกเยอะนะครับผมก็เดี๋ยวพอจัดโทรศัพท์เสร็จก็ผมจะมาจัดให้นะครับ สำหรับหลายๆคนที่ติดตามอยู่นะครับคันนี้ ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปนี้ ก็ ขอกราบสวัสดีครับ